โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาประกาศผลรางวัลนะครับผมที่ผมได้ทำคลิปกิจกรรมไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือกิจกรรมรับอั่งเปา5ซองนั่นเองนะครับก็มีน้องๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันประมาณ20กว่าคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาของกิจกรรมแล้วนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาประกาศผลรางวัลเนาะว่าใครนะครับจะได้รางวัลไปบ้างนะครับผมซึ่งผมก็จะแจกทั้งหมด5รางวัลด้วยกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมมีอั่งเปาอยู่5ซองเนาะก็จะแจกไปคนละ1ซองนะครับซึ่งอั่งเปาตรงนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆได้ไปนะแล้วเอาไปเปิดนะครับน้องๆจะได้คูปองแน่ๆนะครับผมในอั่งเปาอันนี้นะครับแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ไม่รู้เนาะแต่ถ้าโชคดีนะครับผมจะได้คูปองสูงสุดถึง999คูปองเลยนะฮะทุกคนคือดีมากๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยเนาะว่าดวงดีหรือเปล่าหรือว่าดวงเกลือนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมพร้อมแจกมากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะแจกเนาะก็ฝากนะครับผมทุกคนนะครับที่แวะมาดูคลิปนี้เนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารของเกม rov นะครับผมแล้วก็เวลาที่ผมลงคลิปกิจกรรมแจกอั่งเปาหรือจะเป็นแจก skin แจกอะไรก็ตามนะครับในอนาคตเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารพวกนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมกดกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยนะครับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนมีบริการเติมเกม rov ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ID รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop สำหรับการหารายชื่อผู้โชคดีเนี่ยผมจะสุ่มนะทุกคนอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปนั้นเนาะว่าผมจะไม่ได้ตัดสินโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมจะใช้การสุ่มเพื่อความแฟร์ของทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เอารายชื่อของน้องๆที่พิมพ์มาเนี่ยทั้ง 20 คนนะครับมาใส่ในกรงล้อเรียบร้อยนะครับซึ่งกรงล้อนี้จะเป็นกรงล้อที่ตัดสินนะครับผมว่าใครจะได้อั่งเปาไปนั่นเองนะครับอันนี้สามารถเช็คได้นะว่าคนไหนเนี่ยพิมพ์ชื่อลงไปแล้วบ้างแล้วก็มีชื่อตัวเองหรือเปล่านะครับเผื่อว่าผมจะตกหล่นเนาะแต่คิดว่าน่าจะไม่ตกหล่นแล้วแหละอันนี้คือผมเช็คแบบ 2-3 รอบแล้วนะครับผมโอเคครับทีนี้ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาดูรายชื่อผู้โชคดีคนแรกกันเลยนะครับผมไปครับหมุนกงล้อไปนะฮะ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับรายชื่อผู้โชคดีจะตกที่ใครครับผม มาเลยครับนี่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบนะครับผมโอเคนะครับเมื่อกี้น้องพับนะครับเกือบได้ไปแล้วนะทุกคนแต่ว่ามาตกที่น้องโกโจนะครับผมอันนี้คือน้องคนแรกนะก็เดี๋ยวผมจะ add ชื่อน้องไปเนาะอันนี้เป็นชื่อในเกม rov นะครับผมเดี๋ยวผมจะ add ไปนะและก็กดรับเพื่อนผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารับเพื่อนผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ทักมาด้วยนะว่าพี่ครับผมโชคดีได้อั่งเปาอะไรประมาณนี้นะครับคือบอกด้วยว่าใครนะครับเผื่อว่าผมจะ add ไปอะไรเงี้ยแล้วแบบมีรายชื่อคล้ายๆกันแล้ว add ไปไม่ถูกคนนะครับโอเคนะครับผมอันนี้คือคนแรกเนาะเดี๋ยวเราก็จะลบรายชื่อออกไปนะครับทีนี้ก็จะเหลือ19คนแล้วนะครับผมมาดูคนที่2กันนะครับ รายชื่อผู้โชคดีคนที่2ก็คือนะครับเฮ้ยมาอีกแล้วน้องพับ <laughs> คือน้องพับเนี่ยเกือบได้2รอบเลยนะทุกคนแต่ว่าก็ยังเลยมาอีกนะครับผมมาตกที่น้องบอสเหล่ท่อนะครับผมอันนี้คือรายชื่อผู้โชคดีคนที่2นะครับเดี๋ยวผมก็จะแอดชื่อไปเนาะอย่าลืมเข้าไปรับเพื่อนผมในเกมด้วยนะฮะมาต่อกันที่คนที่3เลยนะครับไปครับคนที่3หมุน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 นะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่18คนเท่านั้นนะครับและตกที่น้องเป้หรือเปล่าฮึบฮึบ เกือบไปแล้วนะฮะทุกคนคือน้องเป้เนี่ยคอมเมนต์ในคลิปผมหลายคอมเมนต์มากนะครับว่าน้องเขาแบบอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วตอนนี้คือแบบเกือบได้ไปแล้วนะฮะแต่ว่าน้องคนที่ชื่อแปลกๆหน่อยนะครับมีรูปกางเขนตรงกลางเนาะก็ได้ไปนะครับอันนี้คือรายชื่อผู้โชคดีคนที่3นะครับผมต่อไปคนที่4นะครับมาดูกันว่าใครจะได้นะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคอันนี้น่าจะแบบชัดเจนมากนะครับไม่มีให้ลุ้นนะก็น้องขอตึงๆนะฮาฟนะครับผมได้ไปเป็นคนที่4นะครับเอาละฮะทุกคนตอนนี้ก็คนสุดท้ายแล้วนะครับผมเหลือผู้ท้าชิงอีกทั้งหมด16คนด้วยกันนะครับก่อนที่เราจะมาดูคนสุดท้ายกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะขอไลค์สัก100ไลค์แล้วกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อๆไปเนาะกดไลค์กันก่อนนะครับคนละ1จึกนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับผมมาก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกับรายชื่อผู้โชคดีคนสุดท้ายไปครับหมุนไปเลย มาแล้วฮะมาแล้วฮะคนสุดท้ายจะตกที่ใครครับผมฮึบโอเคครับผมเฮ้ยโอเคครับผมมาตกที่น้อง ชื่อนี้ขอไม่อ่านละกันนะทุกคนเดี๋ยวจะโดน YouTube แบนนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือรายชื่อผู้โชคดีคนที่5นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมมาให้เล่นแบบนี้เนี่ยอีกเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมีของมาแจกเรื่อยๆเลยนะยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับพลาดกิจกรรมนี้ไปก็รอเล่นกิจกรรมใหม่ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับน้องๆทั้ง5คนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแอดชื่อในเกมไปเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปรับแอดผมด้วยแล้วก็ทักมาบอกผมด้วยนะว่าพี่ครับผมได้รางวัลอะไรประมาณนี้ผมก็จะส่งอั่งเปาให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะให้ทักมาก่อนวันที่26นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมแจกอั่งเปาเนี่ยมันจะหมดวันที่26มกรานะใครไม่ทักมาก่อนแล้วแบบผมไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ส่งให้ไม่ได้นะครับแล้วถ้ากิจกรรมมันหมดเนี่ยผมก็อาจจะส่งให้คนอื่นแทนนะโอเคอันนี้ก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองกันด้วยนะครับผมส่วนน้องๆที่ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็รอติดตามช่องพี่ดูเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมให้เล่นแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะทุกคนก็มาทำคลิปประกาศผลรางวัลเนาะแล้วก็แจกรางวัลให้น้องๆนะครับเป็นอั่งเปานะครับลุ้นรับ 999 คูปองนะฮะสำหรับใครที่ได้ของรางวัลไปก็โชคดีกับน้องๆทั้ง 5 คนด้วยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม ROV นะครับผมแล้วก็อยากรอเล่นกิจกรรมแจกของฟรีต่างๆนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูทันทีเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับโอเคทุกคนอันนี้เนี่ยผมมาอัดเพิ่มเติมนะหลังจากที่ผมอัดคลิปเมื่อกี้เนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเพิ่งมาคิดได้นะเพิ่งนึกออกนะครับผมว่าเดี๋ยวผมต้องอัดหลักฐานให้ดูด้วยว่าผมแอดไปจริงๆอะไรประมาณนี้จะได้เลี่ยงปัญหาในภายหลังเนาะอาจจะมีดราม่าแบบเฮ้ยแจกจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมอยากจะป้องกันไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวแอดให้ดูด้วยว่าผมแอดไปจริงๆนะครับอะไรก็ให้น้องๆทั้ง5คนที่ได้รางวัลเนี่ยได้เช็คด้วยนะครับผมว่าผมแอดไปถูกคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่คนแรกนะครับผมก็คือน้องโกโจเนาะอันนี้ก็จะเป็นชื่อที่น้องพิมพ์มาให้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองแอดไปดูนะครับอ้าวนี่ไง เปิดมาคนแรกนะครับผมก็หาไม่เจอเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับผมที่ผมค้นชื่อแล้วผมหาไม่เจอเนาะให้น้องๆมาแก้ชื่อใหม่ด้วยนะครับถ้าน้องๆได้แวะมาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ของรางวัลนะครับก็พิมพ์ชื่อแก้ให้ใหม่ด้วยในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะได้แอดไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่นะครับถ้าไม่มาแก้ชื่อให้นะภายในวันที่ 25 นะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดสิทธิ์น้องไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาของรางวัลเนี่ยไปให้คนอื่นแทนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามารักษาสิทธิ์ด้วยนะถ้าน้องได้แวะมาดูคลิปนะครับผมต่อไปน้องคนที่2นะครับผมก็คือน้องบอสเลทอเนาะโอเคครับผมอันนี้คือแอดมาเจอเลยนะครับคือดีมากๆนะจะได้สะดวกนะครับแต่ไม่รู้นะว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าอาจจะมีคนที่แบบชื่อคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าน้องดูอยู่เนี่ยก็ลองเช็คดูด้วยซึ่งผมก็จะแอดไปนะครับแล้วก็ผมจะแอดไปด้วยคำว่ามาเล่นด้วยกันเลยนะครับก็ลองเช็คดูด้วยว่าคนที่แอดน้องไปเนี่ย ได้ใช้คำนี้หรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็คนต่อไปนะครับก็คือคนที่3เนาะน้องคนนี้เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นชื่อเนาะไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะนี่ไงนะครับผมหาไม่เจอจริงๆด้วยนะสำหรับน้องคนนี้นะครับพิมพ์ชื่อมาให้ใหม่ด้วยนะครับผมในข้างล่างคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะได้แอดใหม่ไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าชื่อหาไม่เจอนั่นเองนะครับต่อมาคนที่4นะครับผมก็คือน้องขอตึงๆนะ half นะครับนี่ชื่อลงท้ายด้วย for fun นะครับมันก็ต้องมีแบบเล่นเสียงบ้างแบบ half อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคไปนะครับแอดไปโอเคครับดีมากนะครับแอดมาแล้วแบบเจอง่ายๆแบบนี้เนาะแอดไปเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้คำว่ามาเล่นด้วยกันเลยแบบนี้นะครับเรียบร้อยโอเคต่อมาคนสุดท้ายนะครับผมก็คือน้องมองทำไม <laughs> อ่านแบบนี้ดีกว่านะครับผมเพื่อเลี่ยงการแบนและก็เลี่ยงคำหยาบนะครับสำหรับน้องมองทำไมนะครับดีมากนะครับผมก็เจอนะครับเรียบร้อยนะอันนี้ผมก็แอดไปครบทั้ง5คนแล้วนะครับผมมี2คนที่หารายชื่อไม่เจอเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้ามาพิมพ์ชื่อให้ผมใหม่ด้วยนะจะได้แอดไปอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคคลิปเราก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวปิดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับไปละบ๊ายบาย